ยินดีต้อนรับกลับสู่AUTOCAR192 ซึ่งเราจะนำเสนอบทวิจารณ์รถยนต์ที่ครอบคลุมที่สุด ให้กับคุณวันนี้เราจะก้าวออกจากโชว์รูมแบบเดิมๆ และเข้าสู่โลกแห่งธรรมชาติ เราอยู่ที่นี่เพื่อสำรวจ ThaiRung ปี 2026 ซึ่งเป็นยานยนต์ที่จะมากำหนดนิยามใหม่ ให้กับคำว่ารถออฟโรดอย่างแท้จริงนี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมใหม่ แต่เป็นการปรับโฉมใหม่ทั้งหมดเราจะเจาะลึกถึงการออกแบบประสิทธิภาพเทคโนโลยี และความสามารถโดยรวมของรถรุ่นนี้รถคันนี้ถือเป็นผู้สืบทอดมรดกของ ThaiRung ที่คู่ควรหรือไม่มาดูกันก่อนที่เราจะพูดถึงรุ่นปี 2026 เรามาใช้เวลาสักครู่เพื่อชื่นชมประวัติศาสตร์ของ ThaiRung กันก่อน ThaiRung เป็นที่รู้จักมานานหลายทศวรรษ ในฐานะยานยนต์ที่แข็งแกร่งที่สร้างขึ้นในท้องถิ่น ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนภูมิประเทศที่ท้าทายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รุ่นก่อนหน้าของ ThaiRung ซึ่งมักจะใช้แพลตฟอร์มที่มีอยู่ขึ้นชื่อในเรื่องความทนทานและการใช้งานจริงเป็นยานยนต์ที่สร้างขึ้นสำหรับเกษตรกร นักสำรวจและทุกคนที่ต้องการยานพาหนะที่เชื่อถือได้ ในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายมรดกแห่งความแข็งแกร่งนี้ฝังแน่นอยู่ใน DNA ของรุ่นปี 2026 รถ ThaiRung ปี 2026 เป็นรถระดับปรมาจารย์ ด้านการออกแบบที่ทนทาน ไม่ใช่แค่เส้นสาย ที่เพรียวบาง และเส้นโค้งตามหลักอากาศพลศาสตร์เท่านั้นแต่ยังรวม ถึงการใช้งานและความทนทานอีกด้วยแผงหน้าปัดด้านหน้าโดดเด่น ด้วยกระจังหน้าตั้งตรงที่โดดเด่นล้อมรอบด้วยไฟหน้าเลดทรงพลังกันชนหน้าขนาดใหญ่ พร้อมจุดยึดเกาะแบบบูรณาการและแผ่นกันกระแทกบ่งบอกถึงความพร้อมสำหรับการขับขี่แบบออฟโรดซุ้มล้อที่บานออก ซึ่งบรรจุยางสำหรับทุกสภาพพื้นผิวขนาดใหญ่ ช่วยเน้นย้ำถึงลักษณะที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นเส้นสายของตัวรถเป็นเหลี่ยม และมีจุดประสงค์สะท้อนถึงลักษณะ พักการใช้งานระยะห่างจากพื้นที่สูงนั้นสังเกตได้ทันที ซึ่งรับประกันมุมเข้ามุมออกและมุมทะลุที่ยอดเยี่ยมด้านหลังมียางอะไหล่ขนาดเต็มที่ติดตั้งไว้ที่ประตูท้าย ซึ่งงอเป็นสัมผัสแบบออฟโรดคลาสสิกกันชนหลังเช่นเดียวกับด้านหน้าได้รับการออกแบบเพื่อการปกป้อง และการใช้งานสูงสุดภาษาการออกแบบโดยรวม เป็นการผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งงอที่ทันสมัย และสัญลักษณ์ออฟโรดคลาสสิกการใช้วัสดุที่ทนทาน เช่นแผงเหล็กเสริม และคอมโพสิตช่วยให้รถคันนี้สามารถทนต่อสภาวะที่เลวร้ายที่สุด ได้ความเอาใจใส่ ในรายละเอียดปรากฏชัดในทุกแง่มุม ตั้งแต่บานพับประตูที่แข็งแรงไปจนถึงแร็คหลังคาที่รับน้ำหนักหนักรถยนต์ ThaiRung ปี 2026 เป็นรถยนต์ที่ดูแข็งแกร่ง และประสิทธิภาพการทำงานที่ยอดเยี่ยมเมื่อก้าวเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ผสมผสานการใช้งานและเทคโนโลยีสมัยใหม่ เข้าด้วยกันแม้จะไม่ใช่ SUV สุดหรูแต่ก็ห่างไกลจากความเรียบง่ายแผงหน้าปัดเป็นแบบเรียบง่ายและตามหลักสรีรศาสตร์ โดยสามารถควบคุมทุกอย่างได้ง่ายวัสดุที่ใช้มีความทนทาน และทำความสะอาดง่ายเหมาะอย่างยิ่งสำหรับยานพาหนะที่มักจะเลอะเทอะเบาะนั่งรองรับได้ดีและสะดวกสบายแม้ในการเดินทางไกลตำแหน่งการขับขี่นั้นโดดเด่น ให้ทัศนวิสัยที่ยอดเยี่ยมในทุกทิศทางระบบอินโฟเทนเมนต์เป็นหน่วยหน้าจอสัมผัสที่ทันสมัย ซึ่งให้การนำทางการเชื่อมต่อและข้อมูลรถยนต์ ใช้งานง่ายและตอบสนองได้ดีแม้ ในขณะขับขี่บนพื้นที่ขรุขระรถยนต์ ThaiRung ปี 2026 ยังมีโซลูชันการจัดเก็บที่ใช้งานได้จริงมากมายรวมถึงช่องเก็บของที่ประตูขนาดใหญ่คอนโซลกลางที่กว้างขวางและพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางเบาะหลังสามารถพับลงได้เพื่อสร้างพื้นที่เก็บสัมภาระเพิ่มเติมทำให้เหมาะสำหรับการบรรทุกอุปกรณ์ต่างๆแม้ว่าจะเน้นที่การใช้งานแต่รถ